สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำ okfanclub.com หรือ OK นิติเทพทั้ง YouTube และ TikTok รวมทั้งเว็บไซต์ด้วยนะครับ นี่คือคลิปที่จะคุยกันถึงแอนิเมชันจากญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งเป็น1ใน 3 ของภาพยนตร์จากประเทศญี่ปุ่นที่เข้าฉายในเมืองไทยวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ญี่ปุ่นเข้าฉายในเมืองไทยเดือนนี้ถ้านับถึงสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์วันที่ 17 กุมภาพันธ์ รวมแล้วตั้งแต่ต้นปีมามีทั้งหมด 12 เรื่องแล้ว ถ้านับรวมกันไม่ใช่ไม่นับ นับรวมกันทั้งไทย ทั้งจีน ทั้งเกาหลี นับเฉพาะเอเชีย 3 ชาติ ตอนนี้ชาติอื่นยังไม่ปรากฏนะครับ นับรวมกัน 3 ชาตินี้ยังน้อยกว่าหนังญี่ปุ่น ชาติเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงภาพยนตร์บ้านเราตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นแล้วหรือยังไง แล้วพอพี่โอมาดูตอนนี้ ตอนปีที่แล้วก็เคยบ่นว่าหนังญี่ปุ่นไม่เข้าโรงแถวบ้านเลย แต่ว่าตอนนี้บ่นไม่ออกแล้วนะครับ เข้าทุกเรื่องและทุกเรื่องเป็นซาวด์แทร็กล้วนๆ แม้แต่กินทามะก็ไม่มีพากย์ไทยให้ฟังนะครับ ก็สัปดาห์นี้ใครๆก็เทกันไปดูกินทามะมากกว่า เป็นรองเพียงแค่เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ แล้วก็ ฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ 2 เรื่อง แล้วต่อด้วยเรื่องนี้เลยที่คนดูเยอะที่สุดในบรรดาหนังใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าพูดถึงในบรรดาหนังญี่ปุ่น นอกจากเรื่องนี้จะดังแล้ว ก็แต่ตามมาติดๆด้วยเรื่องนี้ครับ ความสนุกมาก มากพี่โอถึงจะดูนานมาแล้วดูพร้อมกับวันสุดท้ายก่อนบายเธอ แต่เนื่องจากสถานการณ์ณเวลานั้นพี่โอมีเวลาทำคลิปเดียวก็เลยพูดไปเรื่อง One for the Road หลังจากนั้นก็มีเวลาแค่ดูหนังเรื่องนึงทำคลิปเรื่องนึง ก็ไปดูเรื่องใหม่แล้วทำคลิปเรื่องใหม่นั้นเลย เรื่องนี้ก็เลยตกค้างยาวมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่จริงนี่ก็ล่วงเข้าสัปดาห์ใหม่แล้ววันที่พูดนี่วันที่ 17 กุมภาพันธ์แล้ว แต่ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าเป็นหนังที่น่ารักมาก Sing a Bit of Harmony เป็นแอนิเมชันประเภท ไซไฟ ดราม่า มิวสิกนะครับ คล้ายๆกับเรื่องเบลเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลง แต่เรื่องเบลนั้นมันมีขอบเขต มันฟอร์มยักษ์กว่า ฟอร์มใหญ่กว่า ขอบเขตยิ่งใหญ่กว่า กล่าวถึงโลกของ virtual reality โลกเสมือนจริง ที่คนเข้าไปอยู่ในนั้น แต่เรื่องนี้ สิ่งที่เป็น High Technology เนี่ยออกมาอยู่ในโลกจริงนั่นก็คือตัว AI ความจริงแล้วในหนังไม่ได้ระบุ บทประชาสัมพันธ์ จะสปอยเรื่อง AI นี้นะครับ แต่พี่โอว่าในตัวอย่างมันก็มีนะ ในภาษาไทยเนี่ยโปสเตอร์ภาษาไทยพูดเลยว่า AI ไม่เต็มเต็ง มามอบบทเพลงที่ตราตรึง Sing a Bit of Harmony 10 กุมภาพันธ์ 2565 ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการแสดงว่าบ้านพี่โอร่วมนะครับ ผลงานของยาสุฮิโร่ ยูชิอุระ ณผู้กำกับคนนี้เคยได้รับรางวัลโตเกียวอนิเมะอวอร์ดมาแล้วในปี 2010 เพราะฉะนั้นผลงานของเขาเชื่อมือได้ นอกจากจะเป็นไซไฟคือเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด AI ที่เหมือนมนุษย์ที่สุดแล้ว ยังมีเป็นเรื่องของ music คือ AI ตัวนี้เป็น AI ที่รักเสียงเพลง สื่อสารกับทำให้คนบนโลกมีความสุขด้วยเสียงเพลง คล้ายๆ จะต่างกับเบลตรงที่เบลนั้นคนบนโลกเนี่ยเป็นคนที่รักเสียงเพลง ทำเพลงบนโลกไม่เพราะแต่ไปทำเพลงใน virtual reality เพราะนะครับ ก็อันนั้นเธอมีตัวตนจริงๆ ส่งคิดอะไรออกมาเป็นเพลงสื่อออกไปในโลกนั้น นั่นคือเบลเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลง แต่นี่คือ หุ่นยนต์ AI ซึ่ง ชอบบทเพลงแต่งเพลงขึ้นมาให้กับบุคคลต่างๆ รวมทั้งคนที่เป็นเป้าหมายที่สุดในชีวิต ซึ่ง อันนี้ที่จริงพี่โอ spoil แล้วเนาะ spoil นิด spoil หน่อยนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้ spoil อะไรมากมาย ก็แต่ไม่ได้บอก จุดใจความสำคัญของเรื่องจุดพลิกหักมุมจุดจบจุดสรุปบทสรุปอะไรพวกนี้จะไม่บอกก็แล้วกันนะครับ บอกแค่ว่าเธอคือ AI ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อ การทดลอง ว่าในการอยู่ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์เนี่ยและมนุษย์ไม่สามารถที่จะจับได้ว่านี่คือ AI แต่ นี่พี่โอแนะนำตัวละครก่อน เรื่องนี้มีตัวละครที่เป็นเพื่อนๆกับตัวเอกน้อยกว่าเยอะกว่าเบลและมีบทบาทกันทุกคนนะครับในเบลเนี่ยนอกจากตัวเอก ที่ร้องเพลงเป็นเบล แล้วเพื่อนๆแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างบทบาทน้อยอันนั้นพี่โอไม่ค่อยชอบพี่โอยัง รู้สึกชอบตราตรึงกับเรื่องนี้มากกว่าแต่เรื่องนี้เพลงเพราะน้อยกว่า คือมีเพลงเยอะก็จริงเยอะเท่าเบลแต่ว่าการเรียบเรียงเสียงประสานการ ความเพราะของเพลงความติดหูของเพลงเนี่ยพี่โอว่าเรื่องนี้สู้เบลไม่ได้นะครับเป็นแนว music ด้วยเป็นแนวดราม่าด้วยไซไฟด้วยแอนิเมชันด้วยความยาวไม่เท่าไหร่1ชั่วโมง40นาที เป็นหนึ่งใน Japan Anime Film ที่เข้าฉายในประเทศไทยเดือนกุมภา ใช่สิเดือนปลายเดือนมกราต่อช่วงต่อกับต้นกุมภานี้นะครับแล้วก็ทำให้หนังญี่ปุ่นในเมืองไทยเยอะมาก แนะนำตัวละครก็คือเธอคือ AI ที่ถูกสร้างโดยแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้ว แล้วเมืองนี้ทั้งเมืองอยู่ภายใต้การควบคุม หรือเรียกว่ามีอิทธิพลของบริษัทเทคโนโลยีบริษัทนี้นะครับ ทุกคนพ่อแม่ของทุกคนก็ทำงานอยู่ในบริษัทนี้หมดเหมือนกับว่า เป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองทดลองเมืองวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ คนนี้เป็นเพื่อนชายสมัยเก่านะครับ และคนที่ดูเหมือนพระเอกนี้คนที่หน้าเหมือนพระเอกหน้าหล่อที่สุดไม่ได้คู่กับนางเอกคนที่ดูกับคู่กับนางเอกเป็นคนนี้ เป็นคนรักเก่า นี่เป็นตัวเหมือนพระเอกคือเป็นผู้ชายที่พ็อปที่สุดนะครับนี่ก็เป็นคนที่แอบรักพระเอกนี่เป็นสมาชิกชมรมยูโด เอาละ 6 3 คู่พอดีเลยแสดงว่าคนนี้คู่กับ AI ใช่ไหมอันนี้ต้องไปดูในโรงเองนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า อันนี้ ถ้าจะว่าสปอยก็เป็นไปตามตัวอย่างนะครับ เธอคืองานทดลองที่ทดลองให้มาเป็นนักเรียนอยู่กับกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้แต่เนื่องจากว่านี่เป็นแม่ลูกกันก็จับได้ว่านี่ไม่ใช่ AI ไม่ใช่คนแต่เป็น AI แล้วเธอก็เผลอ AI เนี่ยก็มีการ error อยู่บ่อยครั้งจนไปเตะตากลุ่มเพื่อนๆเธอก็เลยต้องขอให้เพื่อนๆช่วยกันปิดเรื่องของ AI ตนนี้เป็นความลับ พี่โอขอแปะแป๊บนึงหลุด หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีนักวิทยาศาสตร์ที่อิจฉาผลงานของแม่แล้วก็เรื่องที่ AI ทำเรื่องหลุดๆออกไปนะครับความลับก็แตก แล้วเมื่อความลับแตก AI ที่ทุกคนหลงรักไปแล้วคิดว่าเธอก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ก็จะต้องถูกพรากจากไปเพราะจริงๆแล้วเธอเป็นเพียงทรัพย์สิน นะครับแต่การเป็น AI ของเธอนั้นมันมีเงื่อนงำบางอย่างซึ่งอันนี้พี่โอสปอยไม่ได้ พี่โอสปอยไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงฉลาดขนาดนี้ทำไมเธอถึงรักเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมเธอถึง ทำตัว แปลกหรือผิดปกติหรือทำสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้แบบนี้ในหนังมีคำตอบพี่โอชอบเรื่องนี้มากพี่โอให้ได้8เต็ม10ถึงจะคะแนนดูเหมือนจะเท่าๆกับเบลแต่พี่โอชอบเรื่องนี้มากกว่าเบลเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลงนะครับอาจจะ8ปลายๆเรื่องนั้นอาจจะ8ต้นๆแต่ว่าพี่โอให้คะแนนลงใน IMDb ไม่มีคะแนนให้ไม่ได้ให้คะแนนเป็นจุดนะครับก็ต้องให้คะแนนเป็นจำนวนเต็มก็ไปดูได้ก่อนที่จะออกจากโรงนะครับสัปดาห์นี้หนังญี่ปุ่นเข้าอีก3เรื่องรวมแล้วเราจะได้ดูหนังญี่ปุ่นพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ถ้าดูไหวก็ดูนะครับ6เรื่องในวันเดียวกันก็ทำได้ถ้าจัดรอบได้นะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ถ้าพี่โอพูดจาอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดไม่ดีมีคำหยาบมีคำบูลลี่พูดอะไรให้ใครเสียใจไม่ถูกใจ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ตอนนี้เราไล่ทำคลิปเก่าในสัปดาห์ก่อนทันและ เราก็จะเริ่มต้นที่สัปดาห์ใหม่ ซึ่งมีหนังเข้าอีก 8 เรื่องในสัปดาห์นี้ ซึ่งพี่โอก็ดูไปแล้วนะครับ Uncharted กับเรื่อง Dog ก็จะทำเป็นคลิปต่อไปในวันต่อไปครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ถ้าไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ กดเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้นิติเทพคูณค้ำ แล้วก็กดติดตามเพจโอเคนิติเทพด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เบล เฉลยสปอยเลยไหม อ่ะ ไม่ดีกว่า ปิดแล้วครับ ที่ปิดอยู่ไหน อยู่นี่ บ๊ายบาย มันไม่ปิดอ่ะ